ตอนนี้ครูอัดวิดีโอแล้วนะครับอัดวิดีโอแล้ว ตอนนี้ครูนำเสนอหน้าจอครูแชร์หน้าจอแล้วนะครับ เห็นหน้าจอไหมครับ
เห็นครับ
เห็นนะครับ โอเคขั้นตอนแรกตอนนี้พวกเราทำรูปเล่มแล้วนะครับทำรูปเล่มแล้ว อันนี้ครูเอาเมาส์ชี้อะไรเนี่ย อ่านให้หน่อย
อ่า
ชี้หน้าจอ
ตัวอย่างโปรเจกต์ครับ
ตัวอย่างโปรเจกต์
อ่าตัวอย่างโปรเจกต์ตอนนี้ตัวอย่างโปรเจกต์โปรเจกต์ครูเนี่ยมีไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วก็มีไฟล์ Word แบบนี้นะครับ ตอนนี้ครูสร้างไฟล์ไว้ทั้งหมดเลยนะครับไฟล์ Word ของครูมีหน้าปกกิจกรรมประกาศความพึงพอใจคำนำ คู่มือ บทคัดย่อ บทที่หนึ่งบทที่สอง สาม สี่ ห้า บรรณานุกรมใบรองปก สารบัญตารางทุกอย่างนะครับ อันนี้ Word มี พี ดี เอฟ ก็มีเพราะฉะนั้นวิธีการของครูคือ ครูจะเข้าที่ไปที่ Google Drive นะครับ Google Drive อันนี้เป็น Drive ของครูนะครับ ครูจะสร้างโฟลเดอร์ใหม่ แล้วใช้ชื่อว่าคำว่าโครงการ โครงการนะครับ โครงการโครงการนะครับสร้างเสร็จปั๊บมันก็จะมีโฟลเดอร์คำว่าโครงการโครงการอยู่เอาครูเปลี่ยนสีนะครับครูใช้สี สีน้ำตาลนะครูใช้สีน้ำตาลโครงการตัวนี้นะเห็นไหมครับ ครู double click เข้าไปมันก็จะเป็นโฟลเดอร์เปล่า โฟลเดอร์เปล่าจากนั้นครูก็มาหน้านี้ครับหน้าที่เป็นชื่อโปรเจกต์เนี่ย โปรเจกต์ที่มีไฟล์ Word กับไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับครูก็จะลากสองอันนี้ นะครับลากเลยนะไม่ต้อง copy นะลากตรงนี้มาวางในไดรฟ์ ครับวางในไดรฟ์ นะครับพอวางมันก็จะมาโผล่ตรงนี้ครับตอนนี้มันดาวน์โหลดอยู่เห็นไหมครับ นะ มันดาวน์โหลดอยู่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง อ่า ดาวน์โหลดไฟล์ Word ไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ นะเอา refresh นิดนึง มันก็จะมาโผล่นี่ครับเป็น พี ดี เอฟ แล้วก็ไฟล์ Word เห็นไหมครับเป็น พี ดี เอฟ แล้วก็ไฟล์ Word เรียบร้อยนะครับทีนี้ เราก็จะได้โฟลเดอร์สีน้ำตาลนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับตอนนี้เมาส์ครูชี้อยู่ที่โฟลเดอร์อะไรครับ
สีส้มครับ
สีส้มนะครับสีส้มมีรูปคนเห็นไหมครับ
ไม่เห็นครับ
เห็นเห็นไหมสีส้มมีรูปรูปคนเห็นไหมครับ
ไม่เห็นครับ
เห็นครับเห็นครับ
ไม่เห็นได้ยังไงวะ เนี่ยสีส้มเนี่ยมันมีรูปขาวๆเป็นรูปคน แต่สีน้ำตาลมีรูปคนไหม
ครับเห็นแล้วครับ
ไม่มีครับไม่มี
ครับ ครับ
ไม่มีนะครับไม่มีฉะนั้น ทีนี้ ขั้นตอนต่อไปสำคัญมาก ครูจะสร้าง QR code ดูนะครับครูจะสร้าง
ไม่กูร้อน
QR code ครูเข้าไปในเว็บ Google แล้วคำว่าสร้าง QR code ไหมครับ สร้าง QR code ครูพิมพ์ว่าสร้าง QR code แล้วครูมาเอาอันแรกเลยอ่ามันมีหลายอันนะครับนะมันก็จะเป็นหน้าต่างนี้ สร้าง QR code นะครับ จากนั้น ครูก็กลับไปที่ไดร์ของครูสีน้ำตาลตรงนี้นะโครงการนะ โครงการนะครับคลิกขวา แล้วครูจะเข้าไปที่ตรงนี้ครับเห็นไหมครับรับลิงก์เห็นไหมตรงนี้อะไรครับตรงนี้อะไร ที่เมาส์ชี้เนี่ยคืออะไร
แชร์
แชร์
แชร์ครับแชร์
แชร์แต่ครูจะรับลิงก์นะครับรับลิงก์ รับลิงก์มันก็จะขึ้นรับลิงก์ข้อสำคัญของการรับลิงก์ดูให้ดีตรงนี้มันจะเขียนคำว่าอะไรครับ
จำกัด
กัดจำนะ <laughs> กำจัดนะ <laughs> ดูครูคลิกคำว่าจำกัดใช่ไหม
จำกัด
ครูก็มาติ๊กตรงที่ว่าทุกคนมีลิงก์ฟังให้ดีนะครับทุกคนมีลิงก์ อ่าพอทุกคนมีลิงก์เสร็จปั๊บครูก็มา คัดลอกลิงก์คัดลอกลิงก์นะครับ พอคัดลอกลิงก์เสร็จปั๊บครูก็เสร็จสิ้น เสร็จสิ้นนะครับ เสร็จสิ้นแล้วนะครับพอเสร็จสิ้นครูก็มาตรงนี้ครับ ยู อาร์ แอล เห็นไหมครับตรง QR code นะครับครูก็กดวาง ลิงก์ก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับ พอกดวางเสร็จสีเขียวเลยครับสร้าง QR code ปึ๊บ กดกดสร้าง QR code มันจะมาโผล่ตรงนี้ครับเห็นไหมเห็น QR code ขึ้นหรือยังสีดำเนี่ยนะเห็นไหม
ครับ
นะครับ พอกดมันขึ้นแล้วครูก็กดดาวน์โหลดครับ ดาวน์โหลดแล้วรอมันสักครู่นะแป๊บหนึ่งนี่มันกำลังสร้าง QR code ให้เราอยู่ นะครับแล้วก็ดาวน์โหลด นะครับ ไฟล์ดาวน์โหลดจะมาขึ้นตรงนี้ครับเห็นไหมครับไฟล์ดาวน์โหลดมาแล้วครูไปดูว่าเราดาวน์โหลดไว้ตรงไหนเห็นไหมครับเฟรมตรงนี้ QR code มาโผล่ตรงที่ครูดาวน์โหลดครูก็ Copy ครับเสร็จเรียบร้อยครับได้แล้ว QR code ครูกด Copy ครูกด Copy แล้วใช่ไหม
ครับ
ครูก็ไปที่หน้าหน้า Word ของครูที่เป็นไฟล์หน้าปกนะครับครูคลิกไปที่หน้าปกนะครับ คลิกไปที่หน้าปกนะ แป๊บหนึ่งนะเปิด Word อยู่นะ อาครูบมา
เออ บ่เห็น
เอาว่า ดูได้
แต่ว่า
เออมาแล้วหน้าปกโปรเจกต์ของพวกเราเป็นรูปนี้นะครับ
เออยากของน้องส้มปากใส่
จากนั้น
รู้อย่าง
จากนั้นเอาปิดไมค์ปิดไมค์ดูนะครับ ดูนะเมื่อกี้ รูปนี้รูป QR code ครูเนี่ยเนี่ย QR code เนี่ยครูกด copy นะครับ กด copy copy เสร็จ แล้วครูก็เอามาวางตรงนี้ครับ Ctrl V กดวางนะครับ QR code มันก็จะมาขึ้นครับขึ้นหน้านี้ เราก็มาจัดหน่อยนะครับ QR code มาขึ้นครูก็ไปตัดข้อความแล้ว ข้างหลังข้อความ พอไปไว้ข้างหลังข้อความเอ้าหายไปไหนละ มันอยู่หน้าสองแล้วเนี่ยทนแซบเอาใหม่ ปึ๊บ นะครับ เอ้านั้นหายไปไหนอ่ะ ปึ๊บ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  Control Z จึง นะครับ ครูก็เอาไปไว้หลังข้อความข้างหน้าข้อความข้างหลังข้อความ นะครับนะหลังข้อความเสร็จมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับแต่เราก็ลากครับ ลาก QR code นะครับลาก QR code มาวางไว้ตรงนี้ครับวางไว้ตรงนี้ เออ จัดให้มันใหญ่ไปก็เล็กหน่อยนะครับ นะ QR code ก็มาวางไว้ตรงนี้ครับเรียบร้อย นะครับทีนี้ขนาดของ QR code ดูนะครับขนาดของ QR code ฟังให้ดีนะครับ ขนาด QR code ให้กว้างหนึ่งนิ้วครึ่ง หนึ่งจุดห้า นิ้ว ยาว หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับขนาดมันนะ แล้วทีนี้ความระยะห่างมันเอาไว้ตรงไหน ตอนที่เราตรวจเล่มนะครับไม่อยากต้องแก้ไขนะ ระยะห่างนะครับมันอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงเนี้ย ขอบกระดาษเนี่ย ขอบกระดาษ ตรงนี้เนี่ยสีแดงๆเนี่ยเห็นไหมเห็นสีแดงนี่ไหม ขอบกระดาษตรงนี้หนึ่งเซน ฟังให้ดีนะครับ ขอบกระดาษตรงนี้หนึ่งเซนนะครับระยะห่างจากขอบกระดาษมาหา QR code หนึ่งเซน นะครับบนหนึ่งเซนล่างหนึ่งเซนนะครับล่างหนึ่งเซนนะครับขึ้นไปตรงนี้หนึ่งเซน นะครับสีแดงนะครับ นะ อันนี้คือระยะขอบ นะครับบนหนึ่งเซนล่างหนึ่งเซนนะครับด้านข้างนะหนึ่งเซน ความกว้างของ QR code ตัวนี้ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับนะเรียบร้อยเราก็จะได้ QR code อยู่บนหน้าปก อยู่บนหน้าปกของพวกเรานะครับ ปกโปรเจกต์นะ เราทำเราผ่านปวชมาแล้ว ปวชเนี่ยให้ใส่แผ่นซีดี แต่ทีนี้ไม่ต้องใส่แผ่นซีดี เอา QR code ตัวเนี้ย QR code ตัวเนี้ยมาวางไว้บนหน้าปกเลย จากนั้นครูจะตรวจ ครูก็จะไปส่อง QR code แล้วครูก็จะดูนะครับ ถ้าครูส่อง QR code นี้ไป ไฟล์ที่มันจะขึ้นเป็นไฟล์นี้ครับ เป็นไฟล์นี้ นี่เป็นไฟล์โครงการเห็นไหมครับ อะไรเปลี่ยนไปครับ อันนี้อ่านสิครับ ครูคลิกอะไรอยู่เนี่ย
โครงการครับ
โครงการสีอะไรครับ
สีน้ำตาลมีรูปคนครับ
สีน้ำตาลมีรูปคนเห็นไหมครับ อันที่มีรูปคนแปลว่าคนอื่นสามารถเข้ามาดูได้ เห็นไหมครับ อะไรที่ไม่มีอะไรที่ไม่มีรูปคนแปลว่าเราดูได้เฉพาะเราคนเดียวนะครับ อันนี้มีรูปคนแปลว่าครูสามารถส่องเข้ามาดูครูก็จะเห็นไฟล์ พี ดี เอฟ เป็นรูปคน ไฟล์ Word เป็นรูปคนนะครับ จากนั้นจากนั้นเมื่อพวกเราทำเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถแก้ไขพวกนี้ได้เลย เราสามารถลบออกได้ ดูนะครูจะลบลบหน้าปกนี้ออกเอาลบออกเห็นไหมครับครูจะลบกิจกรรมประกาศนี้ออก ครูจะลบความพึงพอใจนี้ออก ลบออกได้หมดเลย ถ้าครูอยากเพิ่มครูทำยังไงครับ ครูอยากเพิ่มหน้าปกครูก็ลากเข้ามาไว้ปึ้งแค่นี้แค่ลากเข้ามามันก็มาอยู่ในนี้แล้ว ถ้าเราแก้ไขในนี้นะครับ เราสามารถแก้ไขมันได้นะครับนะทีนี้พอเราได้หน้าปกตัวนี้แล้วใช่ไหมครับ หน้าปกตัวนี้นะ เป็นไฟล์ Word เราก็มาเซฟบันทึกเป็น บันทึกเป็น แล้วก็ไปไว้โฟลเดอร์ของเรา ครูจะเอาไปไว้โฟลเดอร์ พี ดี เอฟ ครูจะเซฟเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เซฟยังไงนะครับ ดูตรงนี้นะ มันเป็น Word นะครับ ครูก็เลื่อนลงมานะครับปึ๊บปึ๊บ พี ดี เอฟ อยู่ตรงไหนครับ พี ดี เอฟ ตรงนี้ครูก็กดเซฟ พี ดี เอฟ นะครับ กดเซฟ พี ดี เอฟ เสร็จนะครับ เสร็จทุกรับโทรศัพท์ที่ไหนแป๊บนึงน่าจะเป็นเด็กนักเรียนหรือเปล่านะพอเซฟพอเซฟเสร็จปั๊บเป็น พี ดี เอฟ พี ดี เอฟ ก็จะมีไฟล์ QR code เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้วครับ พอเราได้ไฟล์ตัวนี้เสร็จเราก็จบได้หน้าปก หน้าปกที่เป็น QR code นะครับ หน้าปกที่เป็น QR code เรียบร้อยครับ พอได้หน้าปกที่เป็น QR code เรียบร้อยแล้ว เราอยากจะแก้ไขตัวนี้นะครับ ปึ้งที่เป็นไฟล์มี QR code เรียบร้อย ครูอยากจะเอามาเก็บ เอามาเก็บในนี้นะครับเอามาเก็บในนี้ ครูก็จะไปลากเฉยๆครับลากตัวนี้เข้ามาไว้ในนี้ปึ้ง นะครับปึ๊บก็เรียบร้อยเห็นไหมครับเพราะฉะนั้น พอเราเอามาใส่ในนี้ไว้ เราลองเอาโทรศัพท์ของเราเนี่ยพอเราทำเสร็จใช่ไหมเราก็มาส่องดูซิว่ามันเด้งเข้าไปอยู่ในห้องนี้หรือเปล่าถ้าเด้งเข้าไปอยู่ในห้องโฟลเดอร์นี้ ถือว่าเสร็จเรียบร้อย ถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือการทำ QR code ลงในหน้าปกรูปเล่มโปรเจกต์ นะครับไม่ต้องทำใส่ในแผ่นซีดีแล้ว นะครับไม่ต้องทำใส่ในแผ่นซีดีแล้วนะครับ นะ ฉะนั้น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 อย่าลืมนะครับ QR code วิธีการสร้างเรียบร้อยแล้วถ้ายังไม่ทันก็ไปติดตามในในเดี๋ยวครูลงใน YouTube ให้พวกเราดูนะครับว่าทำมาได้ยังไงเป็นอะไรยังไงนะครับนะ QR code ไปแปะในหน้าปกได้ยังไงนะครับ จบมีใครมีคำถามครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะ
ครับ
มีไหม
อืม
โอ้เสียงไกลนะสู เอาทีนี้ถ้าไม่มีอะไรถ้าไม่มีอะไร ไม่มีอะไรนะครับพวกเราเช็คชื่อในนี้นะครับดูก่อนนะ เช็คชื่อในนี้เห็นไหมครับ มีงาน งานอะไรเนี่ย งาน งานที่ ส่งเล่มเนี่ยครับงานที่สิบเอ็ดส่งเล่มเห็นไหมครับส่งทั้งเล่มตอนนี้ส่งทั้งเล่มเนี่ย ไม่มีใครส่งครูสักคน เพราะอะไรครับ เพราะพวกเราทำชิ้นงาน ยังไม่เสร็จเราถึงบทที่สี่บทที่ห้าเรายังไม่เสร็จใช่ไหมครับแต่บางชิ้นงานเนี่ยเสร็จไปแล้วอย่างกลุ่มแอร์เนี่ย มันควรจะเป็นบทที่ห้าแล้วทำเป็นเล่มมาทั้งหมดแล้ว งานที่สิบสองนะครับครูกำลังจะสั่งงานใหม่แล้วนะครับ งานที่สิบสองให้พวกเราเอาเล่มทั้งหมดนะครับทำเป็นไฟล์เดียวกันและมีหน้าปกเป็น QR code ส่งมาให้ครูตรวจ นะครับส่งมาให้ครูตรวจ นะครับพอครูตรวจในเสร็จนี้กลับคืนไปครูจะตรวจแค่ครั้งเดียว หลังจากนั้นพอครูตรวจเราไปแก้ไขใช่ไหมครับวิไลเปิดเราเอารูปเล่มปริ้นตัวนั้นแหละมาให้ครูตรวจอีกครั้งหนึ่งถ้าเรียบร้อยก็ตรวจกรรมการท่านอื่นก็จบ แค่นั้นนะครับพอตรวจรูปเล่มเสร็จทั้งหมดแล้วปั้ง รอสอบจบครับ ชิ้นงานพวกเรารอสอบจบ กับรูปเล่มชิ้นนี้ นะครับ โอเคมีคำถามอีกไหม มีไหมครับครูให้สามคำถาม
ไม่มีครับ
สามคำถามแค่นั้นนะ เอาพวกเรามาดูดูนี่ก่อนดูของสายม หก ที่เขาทำอันนี้สายม หก เนี่ยมันเรียนไปก่อนเรา นะครับเรียนไปตั้ง เทอมหนึ่งอ่ะเขาก็เลยมีเวลาทำรูปเล่มนะครับมีเวลาทำรูปเล่มครูจะเปิดรูปเล่มของกลุ่มนี้ที่ครูตรวจให้ดูเมื่อเช้านี้ นี่รูปนี้ ปึ้ง นะครับ รูปเล่มโปรเจกต์ของเขาเนี่ยเขาทำเสร็จแล้วครับ เขาทำเสร็จแล้ว มีไฟล์ทั้งหมดห้าสิบห้าแผ่น แล้วครูก็ตรวจแล้วครับ ครูตรวจแล้วครับ นี่แก้ไขเพิ่มเพิ่มอะไรนี่ใส่ QR code เห็นไหมครับ เพิ่มใส่ QR code ใบรับรองโครงการเห็นไหมครับสาขางานควบคุมมันไม่มีมันเป็นสาขางานไฟฟ้าควบคุมครูก็จะแก้ให้แบบนี้ครับ นะระยะห่างอะไรอย่างเงี้ยครูก็จะแก้ให้ นะครับ นะเพราะฉะนั้นการเรียงเอกสารครูส่งไฟล์ให้แล้วว่าเราจะเรียงหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขที่สิบสี่เนี่ยมันมีอะไรบ้างเราก็ไปเรียงตามนี้นะครับไปเรียงตามนี้นะครับนะอันนี้ของเขาค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับค่อนข้างจะสมบูรณ์เพราะว่าครูตรวจตั้งแต่บทที่หนึ่งบทที่สองมาแล้ว ตรวจตั้งแต่ตอนเปิดเทอมแล้วนะครับนะแต่ของพวกเราเนี่ย มันยังไม่สามารถทำได้เพราะว่าชิ้นงานเรายังไม่เสร็จนะ ดูดูดูนะครับบทที่สามอันนี้บทที่สองเนาะ บทที่สามวิธีดำเนินการเขา นะครับนี่เห็นไหมขนาดต้องเป็นขนาดสิบสี่ใต้ภาพเห็นไหมครับ เขาก็ยังต้องแก้ไข ปึ้งปึ้งปึ้งเห็นไหมครับแบบประเมินเนี่ยแบบประเมินตัวนี้ครูก็ให้พวกเราทำไปแล้ว นะแบบประเมินความพึงพอใจหน้าหนึ่งหน้าสองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าพวกเราทำมาแล้วเนี่ยครูก็จะแก้ไขตรงนี้ให้พวกเราเราก็ไปแก้ไข พอแก้ไขไม่ต้องส่งมาอีกนะครับปริ้นเลยทีนี้พอเราแก้ไขเสร็จปริ้นเลยครับแล้วก็เจอกันตอน วิไลเปิดวิไลสั่งเปิดตอนไหนก็ก็ตอนนั้น โอเคมีมีมีใครมีคำถามไหมครับครูให้สามคำถามครับ สามคำถามเท่านั้น ต้องถามครับเป็นคำถามที่ที่ต้องถามนะ ต้องถามครับถ้าไม่ถามไม่ปล่อยฮะ
เอาวะ
เอาอุ้มหาม